ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจทําด้วยดีมาตลอดตั้งแต่อดีตปัจจุบันรวมไปถึงความตั้งใจที่จะทำในอนาคตขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไขา้เจอหมอดียาดีอายุยืนยาวนานปลอดโรคปลอดภัยปลอดกังวลขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้โดยง่าย ขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นกุศลขอให้สมหวังสมปรารถนาอย่างง่ายได้เป็นอัศจรรย์อย่าได้ทำบาปอากุศลทั้งปวงขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยรวยสมใจนึกมีโชคมีลาบเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจเป็นเจ้านายแห่งทรัพย์ใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบุญบรารมีและกำจัดความตรหนีในใจขอให้ได้บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขขอให้เดินทางไปแห่งผตงนตำบลใดมีบุญคุ้มครองปกป้องดูแลรักษาให้รอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวงขอให้เป็นผู้มีวินยัยเคารพอดทนแก้ไขข้อบอกพร่องของตัวเองได้อย่างง่ายง่ายรู้จักปล่อยวางและมีความพอดีในการดำเนินชีวิตขอให้ไม่ประมาทในชีวิตคิดสอนตัวเองได้ เตือนตัวเองได้มีดวงปัญญาสว่างสวยแห่งตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมฉลาดรอบรู้รู้ลึกรู้กว้างรู้ไกลขอให้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกบรรลุธรรมได้ไวเข้าถึงพระรัตนตรัยได้โดยง่ายโดยเร็วลันตราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทินินพพานปัจโยโหตุขอความปรารถนานี้จงสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จแข่ข้าพเจ้าในปัจจุบันชาตินี้เทิน